ใจหายหมดเลย นึกว่าพวกอากีทา
นี่คุณ ทำไมชอบอวดเก่งใช้เดี่ยวตลอดเลยฮะที่ผมสอนไปนี่ไม่เคยจำเลยเหรอคิดว่าตัวเองเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์หรือไง
ก่อนจะด่าฉันช่วยดูตัวเองก่อนนะฉันโทรหานายจนมือหงิก ทำอะไรอยู่ หรือว่ามัวแต่ติดผู้หญิงจนไม่เป็นอันทำงาน
โอเคโอเคผมผิดเอง แต่ว่าตอนนี้ต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อน
เราต้องรีบโทรหาตำรวจให้มาที่นี่ให้เร็วที่สุด พวกมันซ่อนของไว้ในห้องเย็นแต่ฉันไม่รู้ว่าห้องไหน
แล้วคุณไม่กลัวว่าพวกแม่คุณจะเดือดร้อนนะฮะ เจอยาที่เนี่ยข้อหาหนักเลยนะ
มินอาจจะโดนอากีทาใส่ร้ายเหมือนที่ฉันเคยโดนก็ได้อะ โอกาสจับอากีทาเข้าคุกไม่ได้มาบ่อยๆนะ
ก็ได้ แต่ต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่ามียาอยู่จริงหรือเปล่า เพราะว่านายกีทามันเจ้าเล่ห์อาจจะหลอกเราเหมือนคราวที่แล้วก็ได้ คุณดูต้นทางไว้
นาย
คุณเข้ามาทำไมอ่ะ
มีรถเข้ามา
เร็ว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 
ช่วยขนด้วย -25
BUGABOO อินเตอร์